หัวเราะอะไรครับ ปลาเหรอ น้องตั้งก็ไปจักรยานเร็ว ตั้ง มาพ่อจักรยานเก็บนะ พ่อจักรยานเก็บนะครับ ปลาไม่มีแล้ว ปลาไม่มีแล้วครับ น้องตัง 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 เอ้ยจักรยานใครเนี่ยพ่อจักรยานเก็บแล้วนะ เนี่ย พ่อจักรยานเก็บแล้ว น้องตังไม่ปั่นน้องตังไม่เล่นจะพ่อจักรยานเก็บแล้วนะครับ ไหนพี่สันมาจักรยานไปเร็วเอาจักรยานไป เออ จะยกอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ ไปปั่นดิครับเอาปั่นปั่นขึ้นปั่นเลยเอาปั่นปั่นขึ้นขึ้นขึ้นขับเลย เอาขึ้นขี่ขึ้นขี่เอาขึ้นขี่จักรยานขึ้นขี่จักรยานเร็ว เอาขี่จักรยานขี่จักรยานเออ เก่ง ไปเลยไปขับไปหายายไปแล้วไปขับไปหายายไปเร็วเร็วเร็วขับไปหายายเร็ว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  ยายอยู่ไหน ยายอยู่ไหนไปขับไปหายาย ขับไปดูปลาขับไปดูปลาก็ได้ขับไปดูปลา ไปขี่ไปดูปลาไป ไปขี่ไปดูปลานะครับไปไปปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหนไปไปขี่ไปแล้วขี่ไปเอาขี่ไปดูปลาขี่ไปดูปลา ไปขี่ไปดูปลาขี่ไปดูปลาแล้วปลาอยู่ไหนลูกปลาอยู่ไหน ไหนปลาไหนปลา ไหน ชนเบรก เฮ้ยเบรกเป็นน้ำเว้ย อ่าไหนปลา ไหนปลา ปลาน้ำเขียวแล้ว
อุ้ยปลามันเขียว
ปลาไปต่อ
ตาเดียวคนเรามันเขียวตายแล้ว
<laughs>
รถรถคณะ
นั่นรถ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 ไปดูปลาต่อไปไปดูปลาต่อ
ได้ยาย ได้
เอาครับไปขี่ไปต่อแล้วขี่ไปดูปลาต่อแล้ว
ไป
ชนชนระวังชนนะลูกนะ
ถอย
ถอยออกมา ระวังชนรถนะ
ถอยมาเลย ไป ไปเลย ไป ไหน ไป ไปลูก
ปลาไปดูปลา
ไปไหนล่ะรั้วบ้านเข้าไม่ได้แล้วน่ะทางนี้
ไปยืนดูปลาตรงนู้นไปไปยืนยืนดูตรงนู้นไป เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขา ไม่ใช่เขาเลย เขาล็อกบ้านแล้วเข้าไม่ได้ลูก
เข้าไม่ได้ครับ
เขาล็อกบ้านแล้ว
ไม่ใช่บ้านน้องตังนะเข้าไม่ได้เออ
ไม่เอามาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
ไปดูตรงนู้นไปหนุนไปดูกับยายไปแล้วหนุนไปดูนู่นไป
นี่มาดู มาดูตรงนี้เร็ว
เข้าไม่ได้ครับ
มา ยายปู่เขาทางกลับไปไม่เข้าไม่เข้ามีใครอยู่ เข้าไปเรามาดูตรงนี้ นี่ดูปลาตรงนี้
เออดูข้างในข้างในมีหมานะหมากัด
เร็วเร็วเร็ว
หมากัดนะครับเข้าไม่ได้หมากัด
เร็ว
นั่นมีหมานอนอยู่นั่น หมากัด
กัดนะ
เออหมากัดนะ
มาดูตรงนี้เร็ว
เห็นหมาไหมเห็นหมาไหม
โอ้ยดูปลามาดูปลาเร็ว
เห็นหมาไหม เหมือนพี่ตุนน่ะ พี่ตุนกัดนะครับนะ
ดูนี่มาดูนี่
ไปเข้าไปเดินไปดูปลาหนุนไปเดินดูปลากับยายไปเร็วเร็วท้องตังไป
ปลาไปดูตรงนี้ หัวข้างเร็ว ไปทำไม จะไป ไหนอ่ะนี่ไม่เอา นี่มาดูตรงนี้เลยตามไปดูตรงนี้ปะอย่าพาไปดูปะ
นะยายยายพาไปดูปลาไป
นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่
นี่ไงโอ้ยปลานู่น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 ปลาเห็นไหมเห็นไหม
นี่ เห็นไหม เห็นไหม
ปลาทอง
ไหน ไหน เฮ้ย ไหน อืม
ไปไหนกันเนาะ ไปขับจักรยานน้องตังอ่ะ
ปลาปลา
จักรยานน้องตังอ่ะ
จักรยานอยู่ไหนอ่ะ
ขับไปปักน้องตัง
นี่จักรยานอยู่นี่
ขี่จักรยานไปเร็วเนี่ย
พี่ซันมาเอานะมาเอาเร็วเดี๋ยวพี่ซันเอา
โอ้ยเดี๋ยวพี่ซันเอาไปนะครับ
เดี๋ยวพี่ซันเอาไปเข้าบ้านเลยนะ
ไปไป
ไป ขึ้นเลย
ไปขับกลับบ้านไปขี่กลับบ้านไปเอาขี่กลับบ้านเร็วไปไปเอาถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ไปยาคู่เหรอ
เอาเอา ไปได้ปะนี่เอา
ไปไหน
ล้มล้มนะน้องตังล้ม
ไปไหน
ล้มล้มน้องตังล้มครับระวังเอา ยังอีกปะนี่ <laughs> ปลาลูกปลา
ป่า
ปลา
ป่าวะ
จักรยานจักรยานไปขี่จักรยาน
ตามมาจักรยานทางนี้ครับมา
มานี่จักรยานอยู่นี่น้องตางจักรยานอยู่นี่มามาเร็วมามา
นี่นี่
มาขี่จักรยานมาเร็วมาขี่จักรยานตามพ่อมาเร็ว
จักรยานทางไหนอย่าพูดเหรอ
อะไรลูก
นี่ จักรยานเลยขึ้นเลยไป บ้านดีกว่าไป โอ้ยเพิ่งป่าเพิ่งป่า ป่า เรียกดิป่า กล้ากลับนิ้วเลย เออโอ้ยไอ้
อืม
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นะ
อืม
นี่นะ นี่นะ เพื่อนออกกำลังกายไปไป ไปส่งให้จับเพื่อนไหม
ระวังล้มนะครับ จักรยานไม่เอาเหรอพ่อเอาจักรยานไปเก็บนะ เก็บแล้วจักรยานเก็บแล้ว พ่อจักรยานไปเก็บนะน้องตังไม่เล่นพ่อจักรยานไปเก็บนะครับ เก็บแล้วนะ ไม่สนใจเว้ย
แล้วไป ไป ไอ้ รถไฟ
จักรยานเอาไหมเนี่ย
ไปลูก
อ่ะขับจักรยานไปขับจักรยานไปหายายไปแล้วไปเร็ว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 ไปเอาเอาเอา เอาขึ้นขี่ดิลูก เออ
กลับไปอีก
ไปตรงไปตรงไปตรงไปบ้านนู่นไป ไปขับไปบ้านเร็วไปเร็ว เออ เอา ลงทำไมอ่ะมาขับมาขี่มาเร็วขี่มา
หายาพูดหายา
ขี่มาขี่มาเออเอาเร็วเร็วเร็วขี่มาขี่เลี้ยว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 ชนชนชนเลี้ยวดิ
ไม้แล้วนะรถไม้แล้วนั่นน่ะ
อ่าเลี้ยวออกมาแล้วเลี้ยวออกมาเลี้ยวออกมาหาพ่อมา อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวยกไปไหนเนี่ยอ้าว
จะไปไหนตัง เห็นเลย
เอาไปเก็บไปขับไปเก็บไปขับไปเก็บไป ไป ขี่ไปเก็บไป ไปขี่ไปเก็บเนาะไป ขี่ไปเก็บบ้านยายไปแล้วน้องตาง
มีอะไรนั่นน่ะ มีปลาเหรอ
ขี่ไปเก็บบ้านยายไป ไปขี่ไปเก็บบ้านยายไป เอา
ปลา
ทำไมน้องตังทำหน้างั้นครับ เอ๊ะรถเปิดเพลงอยู่ไหนวะเปิดเพลงอยู่ไหนวะเปิดเพลงให้พ่อฟังหน่อยเร็ว เปิดเพลงให้พ่อฟังหน่อย ไหนรถเปิดเพลงอยู่ไหนรถเปิดเพลง เปิดเพลงให้พ่อฟังหน่อยไป เอาเต้นเต้นเต้นด้วยเต้นด้วย เสียงนกอยู่ไหนลูกเสียงนกอยู่ไหนครับ ไหนชี้ที่นกอยู่ไหน โอ้เก่งนกบินอยู่หนึ่งสองตัว ไม่ดังแล้วเหรอเอามาให้พ่อดูดิมา มาเอามาให้พ่อดูดิไม่ดังแล้วเหรอมาเอามาเอามา น้องตังทำไม่ดังเหรอครับ ไหนพ่อดูดิพ่อดูดิ โอ้ซ่อมรถเองเลยเหรอ ไม่ดังเหรอลูก ไหนดูดิ อ้าวน้องตังทำไม่ดังเลย น้องตังทำรถไม่ดังแล้ว น้องตังทำรถไม่ดังแล้ว แล้วน้องแล้วน้องตังทำไม่ดังอ่ะ เอาบีบแต่ก็ได้บีบแต่เอาบีบแต่เอา เออบีบแต่เอาก็ได้ เดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้ ระวังรถเดี๋ยวพ่อทำให้หรอก เดี๋ยวพ่อเอาไขควงก่อนน้องตังรออยู่นั่นแหละ มาเอามาให้พ่อมา มาให้พ่อพ่อซ่อมให้มา มาพ่อซ่อมให้มา พ่อซ่อมให้เนาะ มามาเร็วมาเร็ว มาไหนดูดิมันทำไมมันไม่ดังเนาะ ไหนดูสิ
ไปไป
ทำไมไม่ดังเนาะ น้องตังจะทำเองเหรอ เอาทำเองทำเองเอาทำเอง เอากดดิกดดิกดเอากดเปิดเพลง เอากดเปิดเพลงก่อน ดังไหมลองดูดิดังไหม อุ้ยดังแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปิดเดี๋ยวพ่อปิดก่อนเดี๋ยวพ่อปิดก่อน ไปเสร็จแล้ว เอา พ่อล้มล้มเห็นไหมอ่ะล้ม
พี่ตังมาแล้วเหรอลูก พี่ตังไม่มาหาตังเหรอ ตังพี่ตังไปไหน อะไรแย่ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยดีแล้วเราเนี่ย
หยอง
เป็นยอมทันปั๊บแล้ว
หยอง หยองหยอง
แค่ถั่วนั่นเงินดี เนาะ
ไม่พ่อมาพ่อเก็บมาให้พ่อเก็บมาเก็บก่อนมา เดี๋ยวซ่อมรถตังไม่ได้นะหายอ่ะ เอาไว้ซ่อมรถตังนะ
ตื่นจากโมงจากย้ำ
โอ้
วันวันเสาร์อ่ะจ้างสิจ้างดอกตั้มจ้างให้พี่เพี้ยวกินนะ
อ๋อ
พ่อตัวแม่นฟังอยู่เขาย่างแม่ไม่มีหมากันเลยว่าพอเยอะเยอะแยะเลยเนาะ แม่ก็สั่งให้ฟิวกินมาจ้ะ ถามพี่ตั้มก่อนว่าเขาเอาไปให้ไปฟิวเหรอตับ
บัว
ตับที่เรา
อ๋อสั่งแต่ตับก็ได้
เขาคิดค่าส่งไหม
คิอ่าถ้าต่ำกว่าร้อยห้าสิบมีค่าส่งสิบบาท สิบบาทหรือยี่สิบบาทนี่แหละ
ตั้มมัน ไปว่าไปตาม ใจเนี่ยว่า ใจเนี่ย
ฮะ
ตามเข้าใจว่า
เอาน้องตังระวังรถ
แล้วคนนั่งตามมันหัวใจ หัวใจลูกกลมๆที่เสียบ
หัวใจ อ๋อหัวใจบ่มี มีแต่ตับกับกึ๋น แค่นั้นล่ะ
เป็นยำไม่ได้หรอกเขียวพี่ฟิวกันหน่อยเขียวย้ายกับพวกนี้
ครับ มัน มันสิมีเนื้อเป็นไม้ไม้ละจักบาทนี่ล่ะแล้วต้องเบิ่ง
โอกาสจะได้ยำ
แต่ผมสิสั่งเป็นโตมา
แต่ราคาเท่าๆกับไก่เขาสวนกวางอะเนาะ
เออ
อันนั้นเขาย่างเตาถ่าน
แต่นี่ มันมีน้ำจิ้มนำ
เออ
เป็นน้ำจิ้มแบบหวานๆเปรี้ยวๆนะแซ่บอยู่ดอกกินกับน้ำจิ้มกับข้าวเหนียว นานๆกินทีแซ่บอยู่ ถ้ากินทุกมื้อมันสิเลี่ยนเออมันเลี่ยนมันกะทิมันมันกะทิ
เลี่ยน แต่ว่าเขาก็ย่างแห้งดีนะ
เรื่องแหงอยู่
แต่ว่าเนี้ยมันสายมันมันมันสิเป็นอันกะทิเยิ้มจ้ะ
อืม
มันอยู่ในเนื้อมันเหรอ
อะไรนะ
กะทิมันสิเยิ้มนะเนื้อมันบอกย่างเอาไว้
เออ ถ้าเก็บไว้มากินมันมันบ่แซ่บดอกกินกะทิมันแปลกๆต้องเอามากินฮ้อนๆแซ่บอยู่ ถ้าเอามาทิ้งไว้เอาเอามาอุ่นเนี่ยบ่แซ่บ รถมาลูกรถมา รถมาลูกรถมาใจเย็น ระวังรถให้รถไปก่อนครับให้รถไปก่อน
เจ้าดูแลเนาะ
ให้รถไปก่อนครับ
ยังมาหวยว่าอีป้าสิมามัน เป็นหวัดเด้ แต่ว่าที่มูเริ่มแหงแล้วแม่ก็ให้ไปโรงเรียนอยู่ เพราะว่าฉันแก้ตัวเมื่อแกก็เก็บงานสินะกันตัวแกแกต้องนำเหมือนงานตัวเรียนหนังสือ
บ๊ายบายบ๊ายบายใครอ่ะบ๊ายบาย
นี่ไงบ้านนี้ไงเขาเดินใจดีเป็นหูจัก
เออ
น้าเขาเหรอลูกไม่ไปน้าเขาเหรอ
เออบ๊ายบาย
เฮ้ยเขาเดินใส่นะยังขอมาตอนเที่ยงสิปากกาน้องตั้ง ไม่เขาเด้
เออ
ผู้ใดที่อะไรเอิ้นให้เอิ้นเพิ่นเพิ่นสิดีใจเพิ่นก็สิ ยิ้มให้เขา ลมไปก็ร้อน เขาออกมาจากผืนเนี่ยสองเจ็ด ออกมาอะไรก่อนออกมา
ระวังลูกระวัง
ร้อนไหมหนาว อดโหลดอดเด็ก
ตื่นเบิดคืนมื้อ